สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ ระดับไรเดอร์เต่าแล้วนะครับ จะไม่มีวันยอมแพ้ให้ตัวละครอย่างซาโบนะครับผมวันนี้เราจะมาตามหามันให้ได้ 15 ดาวจนได้นะครับผมก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนหาถังหาของมาให้ตามหาตัวละครซาโบนี้นะครับผมก็ขึ้นรูปเฟซพี่เขาเหมือนเดิม ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมานะครับ วันนี้แก้มือหน่อยหลังจากที่เราเปิด stream กันไป 600 ถังได้ 2 ตัว วันนี้ก็เลยจะมาลองแก้มือครับ โดยการสุ่มแบบใหม่ สุ่มถังไปด้วยแล้วก็สุ่มแพ็คเขียวไปด้วยแพ็คเขียว อันนี้จะ 2,000 แพ็คเราจะมีบวกกับไอตัวของ ตอนที่เราสุ่มได้ เมื่อนี่เดี๋ยวแป๊บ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  สุ่มถังมันได้รอบละเท่าไหร่วะ ผมขอดูแป๊บหนึ่งน่าจะรอบละ 50 นะครับ น่าจะได้ไม่เยอะ ก็โอเค รอบละ 50 จริงๆด้วยแม่ง 4 รอบ เราจะเป็นมาอีก 200 ก็คือแพ็คเขียว 2,200 ครับ ผมจะเปิดให้หมดเลยก็คือ ถ้ามันได้ก่อนที่มันจะเป็นไอตัวของ ถ้ามันได้แล้ว ถ้ามันได้ซาโบครบ 20 ตัวแล้วผมถึงจะเลิกเปิดตัวแพ็คเขียวนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะไปลุยกันครับ 2,200 แพ็ค 2,200 แพ็คนี้ผมพูดถึงผมรวมกับไอหลังจากที่เราสุ่มไปแล้วนะครับผมก็ผมจะสุ่มไปทั้งหมด คลิปที่แล้วผมสุ่ม 150 พัก 150 150 150 นะ รอบนี้ผมจะแบ่งเป็นทีละล็อตล็อตละ 100 นะครับผมก็คือ 100 เราจะพักไปเปิดแพ็คเขียวแล้วก็ 100 พักไปเปิดแพ็คเขียวกันนะครับผมมาดูว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่า เอาเป็นว่า ลุยเลยดิครับ รออะไรอะครับผมระดับซาโบนี้มันต้องมาตั้งแต่ครั้งที่ 1 แล้วชอปเปอร์มา 1เกลือสุดๆครับ รอบ 2 หน่อยเป็นไงอะครับ เรียบร้อย 5 ดาว ไม่มีโผล่อะครับทุกคน อะไรจะขนาดนี้ซันจิมาซันจิเด็กน้อยมาซันจิเด็กน้อยมาแค่จิอะครับซันจิต่อไปก็คงจะฟูจิ หรือไม่ก็จะเป็นซันจินิวเวอร์ครับไอ้แก๊งจิไหมชอปเปอร์1แถม1เว้ย เอ้ยมาแล้วครับ ถือว่าดีครับ อันนี้สุ่มยังไม่ถึง 100 ครั้งโผล่มาแล้ว1อะครับทุกคน แม่20 ตัวก็น่าจะไม่เกินความสามารถของเราไปได้นะครับ ไปต่อครับ ภายใน 100 ถังนี้ก็ออกมาสัก 2 หน่อยลูก ออกมาสัก 2 ให้ชื่นใจหน่อยดิ เรามีถังเท่าไหร่วะ 830 เราต้องสุ่มเหลือ 730 ครับโอ้ลุดมา มาหน่อยทีมาหน่อยดิโหย รอบนี้อีกเป็นไงเฮ้ย เหมือนภาพเดิมมันวนกลับมาครับชอปเปอร์มาก่อน ชอปเปอร์มาก่อน รอบต่อไปก็ซันจิเด็กน้อย จิเด็กน้อยอยู่ไหนล่ะลูก อีก 20 ครั้งเราจะไปพักเบรกกันนะครับ เราจะสุ่มทีละ106 รอบมาครับ เรียบร้อยไม่มาเว้ย เฮ้ยขาคู่มาอีกแล้ว ขาคู่มาแล้วตามด้วยแฟรงกี้เอส แม่100โผล่มา1อะครับทุกคน แต่ว่าเราจะไม่สุดเพียงแค่นี้ เราจะไปต่อกันที่แพ็คเขียวนะครับ มา เปิดแพ็คเขียวนี้ผมต้องปิดเสียงเกมเลยนะครับ เพราะว่าผมเกลียดเสียงปรบมือของทางเกมที่แม่งเปิดมาได้ตัวหาเหวอะไรก็ไม่รู้แม่งปรบมืออยู่นั่นแหละ ก็คือตัดปัญหาปิดไปครับแพ็คที่1นี่จะมีแต่เสียงของผมที่พูดนะครับ เสียงเกมผมปิดไปแล้ว ผมไม่ชอบขี้หน้าเสียงมัน เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโมเรียมาได้ไงคู่โหแครอทน้อยก็ยังดีวะ อย่างนั้นก็เป็นแครอทหรือโดฟาดิลูก ก็ให้กี่แพ็คแล้ว1 2 3 4 5เราจะเปิดทีละ10ไปเลยครับผม5แพ็คเอ้ยโดฟามาก็ยังดีครับ สัปดาห์ที่แล้วหามันไม่ออกครับ มันมาออกสัปดาห์นี้ เป็นไงครับ6โอ้โหออกเบิ้ลก็มาครับ ตัวที่3ดิถ้ามึงเจ๋งจริงอะตัวที่3หรือเปล่าไม่ออก เราจะเปิดเพลินไปแล้วครับ ซาโบหน้าตามันเป็นยังไงครับเนี่ยโอ้โห 2,000 แพ็คนี้คงช่วยอะไรไม่ได้อะครับผมไป 2,000 แพ็คนี้ไม่ช่วยจริงๆลุยต่อครับ ใส่ถังต่อครับผมเราต้องเว้นช่วงนิดนึงแต่ว่าซาโบยังไม่โผล่ในแพ็คเขียวเลยนะไม่เป็นไรครับเรามีแพ็คหมัดอยู่500แพ็คนะครับแพ็คนั้นก็10ตัวครับทุกคนมันต้องออกให้ผมอย่างน้อยสักเฮ้ยลูฟี่นิเวอร์มาว่ะมันต้องออกให้ผมอย่างน้อยสัก เอากี่ตัวดีอะ3ตัวแล้วกัน ขอแค่3ตัวเพราะว่า rate ช่วงนี้เหมือนมันจะยากมากนะครับ โอ้โห ความหวังของฉันคือ20ตัวแม่งเพิ่งจะโผล่มา1ตัวครับไม่ว่าจะลุ้นจากแพ็คเขียวแพ็คถังแพ็คตรงสายแพ็คต่างๆนานา ไม่เหลืออะไรเลย ยังไงครับ ยังไงครับน่าจะหมด800ถังเลยนะครับเนี่ย เกลือสุดๆเกลือสุดๆเกลือสุดๆ ปั๊บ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 เราต้องแบบ หลอกล่อหลอกล่อ หลอกล่อใครนู้ให้แต่สายพิเศษ มายังไงครับเนี่ยโอ้โห ผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ100แพ็คหมดไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะจัดแพ็คตรงสาย500แพ็คเลยอะครับก่อนอื่นนั้น เราต้องมาตรวจสอบเปิดตัวละครอย่าง อันนี้คือเปิดเรียกก่อนครับผมว่าปั๊บ นี่ผมเกลียดเสียงปรบมืออย่างนี้แหละ ก็อันนี้ให้ปรบมือได้ครับเพราะว่าเป็นตัวซาโบที่เราตามหาขอหน่อยอันนี้เกินหัวเราเปิดซาโบมาแล้ว1แล้วก็อัพเวลให้มันอีกหน่อยครับ
Okay.
อัพเวลหน่อยครับ นี่อยู่ไหนอะ อัพเป็นเวล30ครับ มา ขอเดินนะ ฉันอัพทั้งเวลเปิดทั้งตัวละครมาแล้ว เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นตัวละคร นี่เราต้องเป็นโจรสลัดครับ ไอตัวนี้ดีกว่าเท่ดีว่ะ มาไอคอนเรียบร้อยครับทุกคน เพื่อที่จะมาเปิด 10 แพ็ค รออะไรครับ ลูกหมัดนี้ 1 ใน 4 นะครับ 25% มาดูว่าซาโบจะได้กี่ตัวครับ ไปเลย ปั๊บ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 ไอ้เหี้ย เกิน 10 แพ็คเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ1 2 3 4 5 6โหท้อเลยว่ะ แม่งเอ้ยอะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย10 แพ็ค 10 แพ็คไอ้เหี้ยเอสออกมา6 10 แพ็คล้มเลิก20 ตัวแล้วแม่ง10 ตัวให้มันได้เถอะตอนนี้เกินไป อะไรครับเนี่ย โอ้โห10 แพ็คไม่ได้สักตัวหนึ่งเปิดรัวๆเดี๋ยวมึงเจอเปิดรัวๆอาการหัวร้อนต้องมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย มันยากจริงว่ะ ไม่จะบอกนะเราได้ตัวเดียว600ถังใน stream ได้2 600ถังอัดคลิปได้1เฮ้ย2มาหน่อยมาชื่นใจหน่อยแม่งมาสัก แพ็คตรงสายเจ๊งไปแล้วก็สัก5หน่อยลูกชาวบ้านชาวเมืองเขายังเปิดได้ ของดีๆกันอยู่เลย แม่หลังจากตอนเปิดคลิปนี้แบบ อย่างกระเทพนะครับผมพอเปิดสักพักอ้อนวอนทางเกมแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเกินไป ท้อเลยครับเจอ10แพ็คนั้นทีเดียวอะ ทำให้ผมอยู่รัวๆครับรัวๆผมท้อเลย แม่งท้อเลยเกินไป10แพ็ค ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ก่อนหน้านี้ผมเล่นโดฟามิงโก เปิดแพ็คเขียว10แพ็คนี่แหละโดฟาออก6ตัวออก5ตัวครับขั้นต่ำ4ตัวนะที่ว่าออกยากๆเจอซาโบเข้าไปเลยครับยากกว่าโดฟามิงโกครับทุกคน หรือว่ามันจะเกลือแค่หลองวะเฮ้ย3โอเคอย่างนั้นก็ให้อภัยดีกว่ารหัส ที่ผม stream หรอวะแม่งอย่างนั้นก็ได้3อยู่ แต่มันเกลือตรงแพ็คตรงสายนี่แหละแหม่อุตส่าห์ไปตีบอสมา25แต้มตอน1ครั้งในเปิดเลยนะ25แต้มได้50เศษนะครับคือซื้อมา500เศษ250แต้มตีบอสคิดดูครับทุกคน แม่งได้แต่ IS เนี่ย เดี๋ยวว่าศอกสับเลย S เนี่ย พูดแล้วโมโหมาเลยนักหนา6ตัวเกินไป เรามีเท่าไหร่800เราต้องเหลือไว้300ถัง เชี่ยโมโหแล้วไม่เป็นไม่ตามสูตร100แล้วนะครับตอนเนี้ยหลังจากที่ว่าจะใส่ทีละ100อย่างใจเย็นเจอ10แพ็คเข้าไปช็อก ไปครับรัวๆครับ ในเมื่อช้าๆมันไม่ออกเราต้องรัวๆครับ ได้แล้ว3ครับ ขออีก2ครับ ขออีก2ขออีก2ครับ GM ครับ ขออีก2ครบยังวะ ผมกลัวสุ่มเกินครับ เราจะดองห่างไว้แบบรอสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ ในเมื่อสัปดาห์นี้เราจะ ฝืนมันไม่ไหวโหเยอะเกินแพ็คของวันนี้กะจะขายให้ได้ใช่ไหม มาทีไรก็แบบบ่นทุกทีครับ อีกรอบสุดท้าย เอารอบสุดท้ายขอ1ตัวลูก1ตัวหน่อย รอบสุดท้ายนะจ้าโอ้โหไม่ได้แม่งแถมโดฟาไปสัก10ดิ โอ้แถมโดฟาไป10ถังครับ โดฟา1แถม1หน่อย พอๆกันแหละแม่ง โอเค ดีกว่าตอน stream ตัวหนึ่งครับ stream ได้มา2อัดคลิปได้มา3อะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ครบหรือเปล่าทำไมผมได้แค่150เศษ มันต้อง4รอบเดี๋ยวเล็กรอบนึงเหรอ แม่กูก็ไปแถมโดฟาเฉย เฮ้ยยังไม่ครบทุกคนแม่งสุ่มจนเบอร์ คือแบบไม่ได้จนหัวร้อนนะครับ ไปต่อ โอ้โหไม่ได้จนเบอร์เลยได้3ไม่มีลุ้นคอยอีกตัวหนึ่งอยู่ มาสรุป150ให้มันได้1ตัวแล้วโลก3ฮะลูฟี่มาไว้4แม่สุ่มซะแบบนึกว่าครบแล้วมาครับ5 6นับเลขเหมือนเด็กอนุบาลแล้วครับตอนนี้ผมว่ามันไม่ได้ตัวของไอเซนโงคุ แต่สายพิเศษออกบ่อยนะแพทเนี้ย แม่งแต่ตัวปกติไม่ได้เฮียเอสมาอีกแล้วจับ ไปให้อาคายนุต่อยได้ปะเนี่ยโอ้โห มันก็มาบ่อยเกินหัวร้อนเลยเจอเอสเนี่ยตั้งแต่ในแพ็คนะ มาได้ไง6ตัว โอ้โห ครบยังวะ เรามี800มันต้องเหลือ200ดิเมื่อกี้เหลือไว้ได้ไง400โคตรมั่วเลย ไม่ได้จริงๆนะไม่ว่าจะสูตรแบบค่อยๆสุ่มเหมือนรหัสที่ผม stream หรือรหัสนี้กะจะแบบเร็วๆเร็วๆให้ GM แบบตั้งตัวไม่ทันหน่อย แต่แม่งก็ ส่งแต่เกลือมาให้เราอะครับครบยังในอีก20ไป น่าจะไม่ได้แล้วแหละแม่งท้อจัดสุ่มยากเกินว่ะ ตัวฟอร์ว่าเกลือแล้วนะเจอซาโบเข้าไปแม่ง3คันนะครับรถบรรทุกเกลือแบบ แล่นผ่านหน้า ปากซอยที่ผมอยู่ตอนนี้ ไปปิดเสียงจัดมันต่อครับแพ็ค เขียวมันจะไม่ออกจริงเหรอซาโบมาหน่อยลูกหนึ่ง ใส่ดิครับ ไม่ออกครับ หัวใจมา2มาเจอแลนตามแล้วเอเนลครับ เอเนลมาเบิ้ล มึงจะมาทำไมนักหนาเอเนล ทัฟก้ารอครับ จัดไปครับ ถ้าเหลือ 1,000 เศษนี้ยังไม่ได้ผมพักนะครับผม คือยังไงมันก็ไม่ออกอยู่แล้ว เฮ้ย มาอยู่ มึงกลัวกูจะพักอีกแล้ววะดิ โอ้โห ดีนะทางระบบเกมเนี่ย โห ดีจัดนะ แม่500 แพ็คออก1นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่แม่ง 1,000 แพ็คออกมา1อะครับ เกินไป เอาว่าอย่างน้อยได้โดฟามิงโกอยู่ เราไปเล่นโดฟา6ตัวดีกว่าครับทุกคน เราจะไม่เล่นมันแล้วซาโบเนี่ย ตอนแรกว่ากะจะเอาแบบ 15 ดาวสวยๆหน่อย แม่งอะไรครับเนี่ย เวรกรรม อีกสักตัวหนึ่งก็ไม่ให้กูเนาะโหใจร้ายใจดำเกินได้มา1ตัวครับ อะไรมันจะขนาดนั้น ถังเราเหลือเท่าไหร่ครับทุกคน ถังเราเหลือ255ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยมาให้ได้อีกครั้งนึง เหลือไว้ 1,000 โอ้โห บุ๊กได้90ตัวแล้วบุ๊ก เกินไปจริงๆ ฉันได้มาทั้งหมด 7 ตัว แบบชัวร์ๆ4เฮ้ย ต้อง8สิ ชัวร์ๆเราได้แบบการันตี4 สุ่มได้3 แล้วก็ เปิดแพ็คได้อีก 1 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวครับทุกคน ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะ ก็คือครึ่งหนึ่งของ 15 ดาวมันต้อง 10 ตัว มันต้องใช้ทั้งหมดอ่ะ 20 ตัวครับ แต่เราได้มาแค่ 8 ตัว อะไรครับเนี่ย ผมควรต้องสุ่มต่อไหม ผมว่ามันไม่ไหวแล้วนะ เราต้องรอวันใหม่ครับ สรุป ผมจัดให้ 2 ID 1,200 ถังเลยนะครับ เกลือสุดๆ มีใครที่แบบดวงดีกว่านี้ไหม ทำไมระบบสุ่มตอนนี้มันยากจังเลย ผมโมโหตรงเปิดแพ็ค รูปหมัดนี่แหละ แม่งเกินไป เปิดแพ็ครูปหมัด อะไรมันจะขนาดนั้นอ่ะ คือแบบ ท้อมากเลยนะครับผม อย่างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ระดับผมนี่แบบเยอะๆไม่โชคดีหรอก มันต้องอันเดียวแบบนี้ครับเฮียฟูจิพอล้มเลิกครับ รหัสนี้ยิ่งแบบดวงไม่ดีครับผมก็โอเค สรุปเลยครับ เกลือสุดๆ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาไม่เคยเกลืออะไรขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยจะดวงร้ายดวงซวยดวงเลว ดวงอะไรที่แบบ พูดไม่ได้เลยทีเดียวเชียวครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเห็นใจในการสุ่มไม่ได้ของผมครับ ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็1ติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ เฟลอีกแล้วครับผมกับระบบสุ่ม ยังไงเราจะไม่ยอมแพ้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีก ผมจะมาล้างแค้นมาแน่นอนสำหรับซาโบนี่มันจะยากอะไรขนาดนี้ครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ